ครับผมขับรถกินลมชมวิวกันดีกว่าครับขณะนี้ผมก็อยู่หลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ จังหวัดลพบุรีนี่เองนะครับซึ่ง จุดนี้เป็นจุดที่ผมอยากจะทดลองขับเจ้า Honda crv g2 คันนี้ว่ามันจะลุยได้ในพื้นที่แบบนี้หรือไม่ทางลาดชันแบบนี้ได้หรือไม่ท่านก็ลองดูนะครับว่าสภาพมันเป็นยังไงแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากให้ท่านนั้นมาทดลองในพื้นที่แบบนี้หรอกนะครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องขับขนาดนี้แต่วันนี้นั้นผมอยากมีประสบการณ์ใหม่ผมอยากได้ คลิปที่เป็นบรรยากาศการทดลองขับที่ผมไม่เคยขับในสถานการณ์แบบนี้แล้วก็อากาศดีๆแบบนี้ธรรมชาติดีๆแบบนี้นะครับก็อยากจะบันทึกไว้เพื่อเป็นสิ่งที่ น่าจดจำครั้งหนึ่งในชีวิตกับ Honda crv g2 ครับไปดูกันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไง ผมจะใช้เกียร์ดีนะครับโอเคไปกันดีกว่า ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว ค่อยๆลงนะครับ นี่ฮะ ก็สบายๆครับค่อยๆลงก็ได้ ความเร็วประมาณสัก สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แค่เกียร์ดีธรรมดาสบายๆค่อยๆปีนลงได้ ก็ไม่มีปัญหาครับสำหรับการลงทางลาดชันสำหรับเจ้า Honda crv g2 คันนี้ แต่โดยปกติผมก็ไม่เคยขับ ทางวิบากหรือว่าทางออฟโรดแบบนี้นะฮะ แต่คลิปนี้ก็เลยอยากให้เห็นถึงความแตกต่างของการขับเจ้า Honda crv g2 ว่ามันสามารถที่จะขับได้ลุยได้บ้างนะฮะ เปิดประสบการณ์ใหม่ให้ท่านได้ นะครับแล้วมันก็เปิดประสบการณ์ใหม่ให้ผมด้วยเช่นกัน จุดนี้ก็เป็นหลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับจังหวัดลพบุรีนั่นเอง เอาเป็นว่าท่านใดที่หลงใหลชื่นชอบนะครับก็โปรดติดตามในคลิปต่อไปกัน